หลายคนถามว่า 39,000 บาทจ่ายจบครบเซ็ตหน้าตาออกมาเป็นยังไง ไปดูคันนี้เลย สวัสดีครับผมก้องนะครับผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับเราเจอกันเช่นเคยกับการรีวิวรถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะฮะหลายคนถามว่า 39,000 บาทจ่ายจบครบเซ็ตหน้าตาออกมาเป็นยังไง ไปดูคันนี้เลย คันนี้นะครับคือ DBL XLT ครับเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะเกียร์ธรรมดา 6 สปีดราคา 854,000 บาท 854 นะครับสำหรับราคาออกรถอยู่ที่ 39,000 บาทได้ทั้งเซ็ตที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้เลยนะครับมาดูเลยข้างหน้าหน้าตาเดิมๆเขาก็เป็นแบบนี้นะครับเราก็เปลี่ยนกระจังหน้าเข้าไปซึ่งเป็นกระจังหน้าที่กำลังฮิตก็คือแบบตะแกรงแล้วก็ FORD ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับหน้าตาแบบนี้ก็ดุขึ้นมาทันทีเลยจากหน้าหวานๆแบบเดิมนะครับข้างบนหน้าตาก็จะเป็นสกู๊ปตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตนะครับสกู๊ปฟิตก็คือเป็นสกู๊ปเต็มขอบเลยเป็นม้ามัสแตง นี่มาดูตรงนี้เงาๆเลยนะฮะก็ทำสีดำและก็ สีเดียวกับตัวรถนะครับสีดำกับสีเดียวกับตัวรถต่อไปนะครับเรามาดูข้างๆกันครอบไฟหน้าเราก็จะติดให้แบบนี้เลยนะฮะอยู่ในเซตอยู่แล้วนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ได้จ่ายเพิ่มสักบาทเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นเซตที่เราแถมให้อยู่แล้วนะครับก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เท่อยู่แล้วใส่กรอบเข้าไปก็ดุกว่าเดิมนะครับมาดูซุ้มล้อด้านข้างนะฮะซุ้มล้อด้านข้างก็ใส่เข้ามาเป็น6นิ้วนะครับเป็นหมุดสีเงินนะครับเพื่อให้รับกับล้อแม็กซึ่งล้อแม็กเนี่ยเท่ๆของเขาเนี่ยเป็นล้อแม็กขอบ16นะฮะมาดูล้อแม็กกันนะครับนี่ล้อแม็กยางฮันกุ๊กครับขอบ 16 นะฮะเป็นยาง AT ก็คือวิ่งได้ all terrain วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับ265 70 ขอบ 16 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ เต็มขอบแล้วก็พอดีกับซุ้มนะครับมาดูด้านข้างกันปกติเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ว่าตัวนี้เราก็ครอบสีดำเข้าไปก็ดูดุขึ้นนะครับเพราะว่ารถเขาสีดำอยู่แล้วจะมา เงาเงาตรงนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับแบบนี้คือสวยสุดแล้วนะฮะราวหลังคาติดเพิ่มเข้าไปเพราะว่ารุ่น DBL XLT เดิมทีเขาไม่มีราวหลังคามายกเว้นแค่ ไวแทค เท่านั้นนะครับส่วนสติกเกอร์ด้านข้างก็เลือกได้หลายแบบหลายลายลูกค้าเลือกเป็นตัว ไวแทค Ranger Ranger ไวแทค นะครับก็ข้างบนข้างล่างเปลี่ยนได้ลูกค้าอยากจะได้สีอะไรแบบไหนบอกได้เราจะจัดให้สติกเกอร์นะครับส่วนข้างๆก็จะมีตัวครอบมือจับเพื่อป้องกันรอยนะครับข้างบนก็จะมี กันสาดข้างนะครับเพื่อป้องกันน้ำหยดเวลาเราแง้มกระจกเปิดอะไรประมาณนี้นะครับมาดูข้างหลังกันนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเอาง่ายๆฝาถังน้ำมันของรถฟอร์ดทุกรุ่นจะอยู่ฝั่งซ้าย เวลาคนขับขับเข้าไปคือจำไว้ว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามของตัวเองนะครับใช้วิธีปลดล็อกรถก็สามารถเปิดฝาถังได้ที่สำคัญเติมได้จนถึง B20 นะครับ ไปดูข้างบนนะครับข้างบนก็จะเป็น roll bar เหล็กนะฮะ roll bar เหล็กตัวนี้ก็แถมให้อยู่ในโปรโมชั่นนะฮะเป็น roll bar เหล็กแบบเต็มแขนสามารถที่จะ ใช้งานได้จริง นะจะบรรทุกจะมัดจะอะไรในบนข้างบนนี้ได้หมดเลยนะฮะพร้อมกับไฟเบรกด้วยนะครับส่วนด้านท้ายเนี่ยก็ใส่เป็นกันชนท้ายของ Outlander เห็นไหมครับก็จะเป็นเหล็กแท้ครับเหล็กแท้เชื่อมต่อกับแชสซีเข้าไปพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าแล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย4จุดซึ่งตัว XLT ปกติเขามีเซ็นเซอร์4จุดอยู่แล้วนะครับพอเปลี่ยนกันชนเดิมทรงห้างออกก็เอากันชนนี้ใส่เข้าไปใหม่ก็หล่อกว่าเดิมแล้วก็ดุขึ้นนะครับ มาดูข้างท้ายกันนะฮะด้านท้ายตัวนี้ก็ความสูงเป็นความสูงปกติของตัวรถอยู่แล้วซึ่งมาจากโรงงานเปลี่ยนล้อแม็ก จาก17เป็น16ใส่หน้ายางให้เป็น5จากเดิมนะฮะเป็นขอบ17เปลี่ยนเป็น16แล้วก็อัพขึ้นนะครับอีกไซส์หนึ่งเป็น265 70นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบรถ1รอบนะฮะเพราะว่าคันนี้เนี่ยพร้อมที่จะเอาไปส่งมอบแล้วนะฮะขัดเคลือบสีเรียบร้อยพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับตัวนี้คือ DBL XLT เกียร์ธรรมดา 854,000 บาทโปรโมชั่น 39,000 บาทจ่ายปุ๊บขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 กว่าๆนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะครับทักเข้ามาถามได้กับผู้จัดการกล้องนะครับกับตัวนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่6สีนะครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์และก็สีน้ำเงินแดงเทานะครับคันนี้ก็คือสีดำนั่นเองเป็นตัวอย่างสีดำใครที่สนใจอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาโทรหาผมได้เลยก็ได้ 0869969606 มีแค่เลข9กับเลข6ใครที่อยากจะ inbox ก็ inbox เข้ามาที่เพจข้างบนเราได้เลยใครที่อยากจะ add ไลน์ข้างบนผมมีลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับก็กดลิงก์มาคุยกันได้เลยนะครับหรือจะ add จาก ID ก็ได้ผมใส่ไปให้แล้วใครที่สนใจนะฮะไม่ว่าจะอาชีพไหนอยู่จังหวัดไหนอยากได้รถสีอะไรแล้วก็แต่งแบบไหนเรามีให้เลือกทุกแบบบริการถึงบ้านไม่ต้องเดินทาง ทำไฟแนนซ์ที่บ้านรับเอกสารที่บ้านแล้วก็เอารถไปส่งถึงบ้านนะครับแล้วก็ได้เจอกับผมนะครับผู้จัดการกล้องนะฮะเราก็ฝากคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่พร้อมที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะฮะ DBL XLT เกียร์ธรรมดานะครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมนะครับใครอยากได้คันนี้ ทักเข้ามาแล้วมาคุยกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ถ่ายเจออะไร มืดตึ๊บ
เธอรีบเดินออกมาอย่าเพิ่งจบสิเธอเห็นกล้องยังแพนไกล